ธรรมะผ่านนิทานเรื่อง ใบไม้ที่ร่วงในฤดูใบไม้ผลิ ในสวนแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยต้นไผ่สีเขียวขจี มีใบไม้แก่ชราใบหนึ่ง ชื่อใบกิ่ง ที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้มาเป็นเวลานานมาก ใบกิ่งเคยสีเขียวสดใส เคยเต้นไปมาในลมเย็น เคยช่วยดูดซับแสงแดดให้ต้นไผ่งดงาม แต่ตอนนี้ ฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้ว ใบใหม่เริ่มแตกใสออกมา เป็นสีเขียวอ่อนสวยงาม ส่วนใบกิ่ง กลับเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ขอบใบเริ่มแห้งและหงิก ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ฮะ ใบกิ่งพูดกับตัวเองด้วยความเศร้า ใบใหม่ทุกใบดูสดใสและแข็งแรง แต่ฉันกลับแก่ลงทุกวัน ใบใหม่ใบหนึ่ง ชื่อใบใส ที่เพิ่งแตกใสมาใหม่ ได้ยินเสียงครวญคราง จึงถามด้วยความอยากรู้ พี่ใบกิ่ง ทำไมดูเศร้าหรอคะ ใบกิ่งถอนหายใจ เพราะฉันกำลังจะร่วงลงแล้วน้องใบใส ฉันอยากอยู่ที่นี่ต่อไปเรื่อยๆ อยากเห็นแสงแดดทุกวัน อยากเต้นไปมาในลมเย็น ใบใสรู้สึกเศร้าใจไปด้วย แต่พี่ใบกิ่งอยู่มานานแล้วนะคะ ได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง ใบกิ่งพยักหน้า ใช่แล้ว ฉันได้เห็นแสงแดดขึ้นและตกดิน ได้เห็นฝนโปรยปลาย ได้เห็นนกเล็กนกน้อยมาเกาะพัก ได้เห็นแมลงวันมาเที่ยวบิน แต่ตอนนี้ฉันอ่อนแอลงแล้ว วันต่อมา ใบกิ่งรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะหลุดจากกิ่งไม้ ใบกิ่งพยายามยึดเกาะ แต่แรงลมเบาๆ ก็ทำให้รู้สึกว่าใกล้จะปล่อยวาง ฉันกลัวจะร่วงลงไปพื้นดิน ใบกิ่งกระซิบ ฉันจะไปอยู่ที่ไหน จะเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ใบใสและใบใหม่อีกหลายใบได้ยิน จึงรวมกันปลอบใจ พี่ใบกิ่ง พวกเราจะคิดถึงพี่นะคะ พี่ทำหน้าที่ดีมาตลอด พี่ช่วยต้นไผ่ของเรามาเป็นเวลานานแล้ว แต่ใบกิ่งยังคงรู้สึกเศร้าและกลัว เพราะไม่เข้าใจว่าการร่วงลงจะนำไปสู่อะไร
เช้าวันหนึ่งที่ลมเย็นพัดเบาๆ ใบกิ่งรู้สึกว่า แรงยึดเกาะสุดท้ายกำลังจะหมดไป ถึงเวลาแล้วหรือ ใบกิ่งกระซิบ ใบใสที่อยู่ข้างๆบอกด้วยเสียงอ่อนหวาน พี่ใบกิ่ง ไม่ต้องกลัวนะคะ พี่ได้ทำดีมาแล้ว ลมเบาๆพัดผ่าน ใบกิ่งค่อยๆปล่อยวาง ลอยลิ่งลงมาอย่างสงบ ระหว่างการตกลงสู่พื้นดิน ใบกิ่งมองเห็นต้นไผ่ทั้งหมดจากมุมใหม่ สวยจังเหรอ ใบกิ่งคิด ฉันไม่เคยมองเห็นต้นไผ่จากมุมนี้มาก่อน เมื่อตกลงถึงพื้นดิน ใบกิ่งพบว่า ไม่ใช่แค่ตัวเองเท่านั้น มีใบไม้อีกหลายใบที่ร่วงลงมาก่อนหน้า ใบไม้เก่าใบหนึ่งชื่อใบหยก ที่ร่วงลงมาก่อนหน้าหลายวัน ทักทายด้วยความเมตตา สวัสดีเพื่อนใหม่ อย่าเศร้าเลย แต่ฉันรู้สึกว่าฉันไร้ประโยชน์แล้ว ใบกิ่งบอกด้วยความท้อแท้ ฉันไม่ได้อยู่บนต้นไผ่แล้ว ไม่ได้ดูดซับแสงแดด ไม่ได้เต้นไปมาในลม ใบหยกยิ้มอย่างอ่อนโยน เพื่อนเอ๋ย เราไม่ได้ไร้ประโยชน์หรอก ดูสิ ใบหยกชี้ไปที่ใบไม้เก่าๆ ที่ร่วงลงมาก่อนหน้า เห็นไหม ใบไม้พวกนั้น เริ่มเปลี่ยนเป็นปุ๋ยแล้ว ใบกิ่งมองดูอย่างตั้งใจ พบว่า ใบไม้ที่ร่วงลงมานานแล้ว เริ่มเปลี่ยนสี เปลี่ยนรูปร่าง ค่อยๆกลายเป็นส่วนหนึ่งของดิน นั่นคืออะไร ใบกิ่งถาม นั่นคือการเปลี่ยนแปลงของเรา ใบหยกอธิบาย เราจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นธาตุอาหารที่ดีให้กับต้นไผ่ เราจะกลายเป็นปุ๋ยที่ช่วยให้ราก ลำต้น และใบใหม่แข็งแรง ใบกิ่งเริ่มเข้าใจ หมายความว่า แม้ฉันจะไม่ได้อยู่บนต้นไผ่แล้ว แต่ฉันยังคงช่วยเหลือต้นไผ่ได้อีกหรือ ใช่แล้ว ใบหยกพยักหน้า การร่วงลงของเราไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นการช่วยเหลือในรูปแบบใหม่ เราจะกลายเป็นอาหารที่ดีที่สุดให้กับต้นไผ่ ใบกิ่งรู้สึกอบอุ่นใจ ฉันเข้าใจแล้ว การร่วงลงของฉันไม่ใช่สิ่งที่น่าเศร้า แต่เป็นการเริ่มต้นการช่วยเหลือใหม่
วันผ่านไปหลายวัน ใบกิ่งเริ่มเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อย สีเหลืองเข้มขึ้น ส่วนต่างๆของร่างกายค่อยๆ แตกละเอียด ฉันรู้สึกแปลกๆ ใบกิ่งบอกใบหยก แต่ไม่ใช่แปลกที่เศร้า แต่เป็นแปลกที่อบอุ่น ใบหยกที่เปลี่ยนแปลงไปมากแล้ว ส่งเสียงเบาๆ นั่นแหละ นั่นคือความรู้สึกของการให้ เราจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของดิน แล้วธาตุอาหารของเราจะไหลไปยังรากต้นไผ่ วันหนึ่ง ขณะที่ใบกิ่งกำลังเปลี่ยนแปลงไป ได้ยินเสียงกระซิบจากใบใสบนต้นไผ่ พี่ใบกิ่ง ขอบคุณนะคะ ใบกิ่งแปลกใจ ขอบคุณเรื่องอะไร ต้นไผ่เรามีใบใหม่เยอะขึ้นเรื่อยๆ ลำต้นแข็งแรงขึ้น รากหยั่งลึกลงไปเรื่อยๆ ใบใสตอบ ท่านผู้ใหญ่ที่ดูแลสวนบอกว่า เป็นเพราะได้ปุ๋ยดีจากใบไม้ที่ร่วงลงมา ใบกิ่งรู้สึกภูมิใจ ฉันยังคงช่วยเหลือทุกคนได้อีกหรือ ใช่ค่ะ ใบใสตอบ พี่ใบกิ่งช่วยเหลือเราในรูปแบบใหม่ ช่วยให้เรามีอาหารที่ดี ช่วยให้ต้นไผ่แข็งแรง เวลาผ่านไป ใบกิ่งเปลี่ยนเป็นส่วนหนึ่งของดิน ธาตุอาหารจากตัวใบกิ่งไหลไปยังรากต้นไผ่ ช่วยให้ใบใหม่หลายใบงอกออกมา ลำต้นแข็งแรงขึ้น ดอกไผ่บานสวยงาม ใบใสที่ตอนนี้โตเป็นใบไม้ที่แข็งแรงแล้ว มองลงไปที่พื้นดิน พี่ใบกิ่ง ฉันเข้าใจแล้วค่ะ การร่วงลงของพี่ไม่ใช่การจบลง แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ พี่ยังคงอยู่กับเราเสมอ อยู่ในรูปแบบของการให้ ฤดูใบไม้ผลิผ่านไป ฤดูใบไม้ร่วงมาถึง ใบใสเริ่มแก่ขึ้น เริ่มเปลี่ยนสี แต่ใบใสไม่กลัวอีกต่อไป ฉันรู้แล้วว่า เมื่อใดที่ถึงเวลา ฉันจะร่วงลงไปช่วยเหลือต้นไผ่ในรูปแบบใหม่ เหมือนที่พี่ใบกิ่งทำ ใบไม้ใหม่ที่เพิ่งแตกใสมาใหม่ ถามว่า พี่ใบใสไม่เศร้าหรือคะ ใบใสยิ้ม ไม่เศร้าค่ะ เพราะฉันรู้ว่า ทุกอย่างในธรรมชาติมีหน้าที่ของมัน การร่วงลงของฉันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการช่วยเหลือใหม่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทุกอย่างในชีวิตมีจุดเริ่มต้นและจุดจบ แต่จุดจบไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ เหมือนในพระพุทธศาสนา ที่สอนเรื่องอนิจจา ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง มีการเกิดขึ้น อยู่ และดับไป แต่การดับไปนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งใหม่ที่มีประโยชน์ เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ เราจะไม่เศร้าหรือกลัวการจากไป แต่จะมีความสุขกับการให้และการเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ในทุกขณะของชีวิต